เยอะเลย
ยกเหลือครึ่งหนึงเลยเนี่ย เพราะว่าเถือกยกเอาขึ้นไปแล้ว
ขอโทษนะครับแบตหมดเมื่อกี้นี่โอ้ย
อ๋อ เอามีมีไผ่ท่านตา
ขอโทษหลาย
ตาช่วงแปดงวดติดมีไผ่ท่านบ่
ท่านท่าน
มาท่านงวดไหนครับมาท่านแปดงวดติดบ่
มาท่านเก้าหนึ่งเก้าเจ็ด
อ๋อมาท่านเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดอันนี้งวดที่สิบกว่าแล้วครับ
แม่
เก้าหนึ่งไงได้น้ำผมยันบ่
ค่ะเก้าหนึ่งก็ได้
เก้าหนึ่งอาจารย์ในลอตเตอรี่เจ็ดสิบห้าใบงวดนั้น ได้ข้างล่างอีกประมาณสาม
อาจารย์ที่เก็บเงินไปอันน่ะองค์ปู่ที่ไปถ่ายรูปไว้ตะเกียน
โอ้เก้าหกหาดิ
ค่ะ
มีแต่คนเก็บเงินได้ผมก็ได้แปดสิบบาทหมด จะเอาไว้ขวัญถุงได้ครับเนี่ย
ได้มือใดเนี่ย ได้มือใดเนี่ย มั่งมั่งใบเออ
งวดเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดเนี่ยไผถึงเนี่ยถือว่าโชคดีเพราะว่าก้อนหนานั้นศูนย์เท่าหลุด
เออหกห้า เก้าหกห้า เก้าหกห้า
แล้วงวดเก้าหนึ่งผมประกาศเลยว่าจังไหนกับมาเก้าหนึ่งผมฝันเห็นหมูซื้อกุ้งผมเลยบอกว่าผมเคยเอิ้นมันบักกุ้งเน่าเก้าหนึ่งนะครับ
ไม่ได้ทายไหม
แล้วก็มาดังยังเก้าเก้าเจ็ดนะดังครับเก้าเจ็ดเก้านี่ดังครับงวดต่อมาแปดบัดนี้ดังครับดังแน่เรียบร้อยว่ามึงวะ
ๆ
เออเขาด่ามาถึงเขาออกมาด่าแปดอยู่ในไปไซกับว่าได้ ไปไซเขาก็ถามหาแปด
งวดนี้ล่ะจะมา
นะครับหกมาซ้ำผมอีกบัดนี้เออน่าก็ดีครับถือว่าได้พักผ่อนช่วงวันที่คนหลายๆที่ที่เป็นล้มตายครับว่าไหวกกไม่ตายเมื่อคนเหยียบนะครับ เงินก็เสียทุกมือ เพราะว่าคนมันหลายแหละเบิ่งมาท่านเขาก็มาลักแต่เงินเขาเจ้าหน้าที่มันดูแลบ่ท่าน มือละสามสี่หมื่นเสียหมดครับ กะจับคนร้ายได้สุดท้ายก็เหลือตนเขา ปล่อยมันคือเราครับมันก็มาลายอีกบางคนก็มามาสองคนใส่เสื้อสีฟ้ามึงก็มาน้ำทาอย่างก็ยิบเอายิบเอาครับ จะกี่ว่างในทุกมือมันถ่ายลงเฟซมาได้เด้อมันผิดกฎหมายครับ จะเอาถือว่าทำท่านไปบอกว่างวดนี่ก็เสียอีกแล้วก็บ่เป็นหยัง ให้กู้ให้เลขกลับมากับว่าใจดอกนะครับขันบ่ให้งวดนี่ผมมาเข่าแล้วได้สำนักกูเนี่ยนะอ่ะเดี๋ยวจะพาไหว้ปูนะครับเอาเหล้าอยู่บ่มีใครเล่นเหล้าบ่
เอาครับ
เหล้าเฮาแม่นในช่วงนี้ช่วงนี้ต้องหาเงินน้ำเหล้าน้ำน้อยได้เฮาเนี่ย เพราะเขาเหมือนกับไทยไปสองงวดแล้วเด้ คนถามนะว่างวดนี้ซื้ออะไรผมเลยว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้จ่ายงวดเก่าก่อน มันสองงวดเลยดิ
ลาววัน
อ่ะเอาเอาน้อยนะครับเนาะ
เตรียมจดลาวนะคะ ลาวกับนอยเนาะ
น้อยทั้งลาว
กุมภาพันธ์สองพันห้า
น้อยนะครับอ่ะจดเด้อ
อ่าเตรียมจดนะครับเตรียมจด
นอยก่อนนะครับ
น้อยรูดศูนย์
น้อยรูดศูนย์
นอยก่อนนะครับนอยรูดศูนย์
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
แล้วก็ศูนย์แปดครับ
ศูนย์แปดครับ
มีอยู่สี่คู่ เม็ดเดียวคือศูนย์สี่สี่ศูนย์
ศูนย์สี่สี่ศูนย์
สามตัวมีศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์สี่หนึ่งสามตัว
แล้วก็ศูนย์สี่แปด
ศูนย์สี่แปด
ไปพระท่านกับยังเบืองน้ำ น้องไงก็ได้เด้อ
สี่แปด
อ่ะ ส่วนลาวพัฒนาลาวเนี่ยตามที่บอกเขาจะเอาหวยไทยสามตัวไปเล่นลาวอยู่แล้วเพราะคุณแม่วนิดาเนี่ย
อ่าลาว
เล่าถือบักหลายแสนเพราะงวดที่ผมใหม่โฮกเล่าไปซื้อเหล้า
วนิดา
เราเอาไปซื้อเหล้าออกนะครับแล้วก็ถวายเก้าอี้มาเนี่ยเรานั่งเก้าอี้เจ้าของเนี่ยนะนะครับสี่สิบกว่าตัว เรียกกับผมเล่าเลยให้ผมจุดทูบไหมแล้วผมจุดได้สี่สามเราเลยถือไทยเสยหมดแล้ว อ่ะ เรานะครับรูดสอง
รูดสอง
สองเก้า
สองเก้า
สองแปด
สองแปด
แปดเก้า
แปดเก้า
แล้วก็สองเจ็ด
สองเจ็ด
สี่ตัวแม่ สองเก้า สองแปดเอาไทยไทยบอ
สองเก้าสองแปด
อ่าเดี๋ยวยังเบิ่งน้ำอ่ะ
สองเจ็ด
สองเก้าสองแปดแปดเก้าแล้วก็สองเจ็ดสามตัวมีสองเก้าแปดกับสองเก้าเจ็ด
สองเก้าแปดสองเก้าเจ็ดครับ
ผมเอาหวยไทยแหละมาออกเล่ามือนะครับ
สองเก้าแปด
ลาวนะครับ
คือทูบย้อนล้างรับแจกเดี๋ยวเดี๋ยวผมจุดแล้วเขายังถามเบิ่งในคลิปก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดน กะผมเดี๋ยวเอาหวยไทยไปเล่นสามตัวพวกสองแปดเก้าสอง แปดหกนะผมจะไปเล่นเล่าอยู่เดียวครับเพราะว่ามันมาออกเนี่ย นี่ผมถอดมานี่สองแปดก็แปดเก้าผมก็ถอดหวยไทยผมมาเลยนี่
ศูนย์สี่หนึ่ง
เพราะงวดนั่นงวดเมื่อกี้น่ะหวยไทยผมออกแล้วยุคมัดอาทิตย์ครับ
สองเก้า
ผมรวยเสยแหละมือน่ะแต่ว่ากับมือแต่ละมือน้ำมันที่เมื่อกี้นี่แหละ
สองเก้า
แต่งวดนี้ต้องทวงขึ้นครับเพราะว่าเลขจะออกไว้เลขมัน
ครับเลยครับ
มันมียิบเก้ามือหนึงมันเลยเป็นที่มาของเลขสองเก้าที่ผมติดมาในสูตรครับ เดี๋ยวเลขมันได้แก้มือไว้ครับ
เดี๋ยวจะให้แคปนอยกับลาวนะคะทุกคน
ว่ามั่นใจอยู่พวง
อ่ะเตรียมแคปนะคะอ่ะ
เดี๋ยวจะพาไหวปูเนาะวันนี้มันจะไม่ได้เสียเวลาครับ
ลาวก่อน ลาวนะคะ รูดสองสองเก้าสองแปดแปดเก้าสองเจ็ดนะคะ สองเก้าแปดสองเก้าเจ็ดนะคะลาวเนาะอ่ะแคปไว้นะคะทุกคน อ่ะแคปหน้าจอไว้เลยหนึ่งสองสามนะคะอ่ะเดี๋ยวจะให้แคปนอยต่อไปนะคะ
คือ
อ่ะแคปหน่อย
นอยลาวหนึ่ง
อ่า
สองสาม
รูดศูนย์นะคะศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์แปดนะคะศูนย์สี่หนึ่งศูนย์สี่แปดนะคะนอยวันนี้นะคะของอาจารย์นอตตี้เนาะย้ำนะคะให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนการพนันเนาะ อ่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะทุกคน
เดี๋ยวพนมมือถึงตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้าวตามอาจารย์กายะ วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
เทมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
เทมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจา
วาจา
จิตตัง
จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
อนันตนาคราช
อนันตนาคราช
พระนางอุสาวดี
พระนางอุสาวดี
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
เทมิ
ปูเชมิ
กายะ
กายะ
วาจาจิตตัง
วาจา จิตตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
องค์ดำแสนสิริจันทานาคราช
วิสุทธิเทวา
วิสุทธิเทวา
เทมิ
ปูเชมิ
เมตตัญจะ
เมตตัญจะ
มหาลาโภ
มหาราโภ
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
ทัพปริตัง
ขันธปริตัง
นามสกุลบ้านเลขที่ขอออกค้อนของเจ้าของ
อ๋อ
จ้าเรียนแล้วเหรอ จานะครับ
นี่นะคะคุณแม่วนิดานะคะ
พูดให้
แม่วนิดาอยู่นี่
เหมือนโดน
คนนั้น
เชิญเชิญเชิญโจร
คนนั้น
ไปมากนี่นี่ถามแม่แล้วเด้อแล้วถือดูดูนะครับ
ไม่ใช่คุณหน่อยบอกว่าคนนั้น
ให้ให้มามาให้ลุงให้แม่นะ ไปหาได้เท่าละ
นี่ก็
สรุปเรื่องคลิปนะ
อ่ะนี่ก็เป็นคลิปนะคะ แนวทางฮานอยแล้วก็ลาวนะคะ ย้ำเนาะให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ทุกคน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
บอกให้แม่